สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในขณะนี้ เพราะนี่คือรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ครั้งที่แล้วนะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับก็ตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีนี้เจ็ดคนนะครับพวกคุณทุกคนนะครับเข้าสู่รอบพิเศษของเราที่ชื่อว่ารอบ Quick Round
กติการอบ Quick Round นักสู้ที่เหลือมีสิทธิสะสมเงินรางวัลเพิ่มเติมจากการตอบคำถามในรอบพิเศษนี้ โดยมีเวลาในการตอบข้อละ สิบ วินาที เมื่อนักสู้คนใดตอบคำถามได้ถูกต้อง เงินสะสมจะเพิ่มขึ้นข้อละ สองพัน บาท หากนักสู้คนใดตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที ลงในหลุมประตูกล ซึ่งนักสู้คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ จะกลับบ้านพร้อมเงินรางวัลที่สะสมไว้ทั้งหมด
โดยจะเริ่มจากเรียกว่าตามเข็มนาฬิกาจากด้านผมเลยนะครับ เริ่มที่หมายเลขสองน้องเฟรม แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรันทกรจิตจารึกครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเฟรม เรียนอยู่โรงเรียน New International School of Thailand ครับ เป็นนักกีฬาของโรงเรียนเล่นรักบี้ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้า ครับ
สิบห้าโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับโทษนะครับคุณแม่ชื่อ
ธนาพรรัตนเสนครับ
คุณธนาพรรัตนเสนนางเอกชื่อดังนะครับคุณลูกศร
ครับ
นะครับทางช่องเจ็ดของเรานี่เอง
ครับ
วันนี้มาร่วมรายการกับเรานะครับเป็นนักสู้คนแรกที่จะเริ่มเล่นในรอบควิกราว คุณมีเวลาสิบวินาทีตั้งสมาธิให้ดีและคำถามของเฟรมก็คือ ขนมหวานเม็ดกลมสีเหลืองทอง
ทองหยอด
ถูกต้องครับ สองพัน บาทเข้ากองกลางแล้ว ถัดมาคนที่สอง หน้าตาดูเหมือน ตื่นตระหนกตกใจมาก เกิดอะไรขึ้นจียอน
หนูอยากกลับบ้าน
จียอนได้กลับบ้านอยู่แล้วแต่จะกลับแบบไหนเท่านั้นเอง จะกลับไปพร้อมเงินหรือว่าจะกลับบ้านมือเปล่า นะครับ อ๋อ
ไม่ถอนหายใจแรงยังล่ะจียอน
โอ้โหทำไม
คะ
มันไม่ยากหรอกมันก็ไม่ง่าย
โอ้นั่นแหละค่ะ
ไม่ต้องบอกเลยจียอนสิบวินาทีมันจะเร็วมากเพราะฉะนั้นนึกอะไรออกพูดออกมาก่อนเลยเข้าใจว่าจี
แล้วหนูจะนึกออกไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีนะครับก็อยู่ที่จียอนว่าจียอนตั้งสติได้ไหม นะครับ
ครับ โอ้
ผม ผมสงสัยมากเลยทำไมอาไทยไม่เลือกจียอนก็ไม่รู้
โอ้นั่นน่ะสิ
นะฮะโอ้โหมาให้กำลังใจจียอนกันนะครับ เรารู้ว่าเขาเป็นคนต่างชาติภาษาไทยอาจจะไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้น ผมพยายามจะอ่านช้าๆตั้งสติให้ดีนะครับ
ค่ะ
สิบวินาทีคำถามของจียอนก็คือ ขนมหวานลักษณะเป็นเส้นฝอยสีทอง
ฝอยทอง
ถูกต้อง
จียอน ไม่ถูกก็เหลือเกินแล้วขนมเส้นๆลักษณะฝอยทอง
โอ้โห เห็นไหมก็ตอบได้
โอ้
เอ้นี่เขาดีใจหรือเขาเสียใจอ่ะ
ดีใจดีใจดีใจ
อ๋อดีใจใช่ไหมหน้าตาเหมือนเสียใจว่าต้องอยู่ต่อไง
อยู่เด้ออยู่ ได้ลุ้นตลอด
ยังไงก็เดี๋ยวยังไงเดียวก็ตกอีก
ไม่แน่นะได้คำง่ายๆเงี้ยสบาย
เออ ผ่านไปนะครับตอบได้นะครับสะสมกองกลาง สี่พัน บาทครับ ถัดมาอีกหนึ่งท่านโปเต้แนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิพัฒน์ ทุนจีนครับ อยู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับ อายุ สิบหก ปี อยู่สายวิทย์คณิตครับ
อ๋อเรียนวิทย์คณิตด้วย นะฮะเรียนเก่งไหม
ก็พอได้ครับ
พอได้ตอบให้ถูกนะครับจะได้สะสมเงินกองกลางเพิ่มและคำถามของโปเต้ก็คือ ของเล่นเด็กขว้างลงบนพื้นให้หมุนบนแกนของตัวเอง
ลูกข่างครับ
ถูกต้องครับ หกพัน บาทไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายค่อมครับเรียนวัดสุทธิครับ
เรียนที่ไหนนะครับ
วัดสุทธิครับ
อ๋ออยู่ชั้นอะไรครับ
ประถมครับ จบประถมแล้วก็ไม่ได้เรียนเลยครับ
อ๋อจบประถมแล้วไม่ได้เรียนเลย
ไม่เรียนเลยครับ
สุดอยู่เท่านั้นแหละ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอบได้
พอได้ครับ
พอได้นะ
ครับผม
สู้ๆ
สู้สู้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงจียอน พร้อม
พร้อมนะครับ
ครับผม
เป็นนักสู้ประจำรายการของเราด้วย
อยู่คนสุดท้ายเลยวันนี้
ใช่
ไอ้สองตัวนั้นสบายไปแล้ว
เรายืนนานๆเราจะได้เงินกลับบ้านด้วยเอาละครับตั้งสติให้ดีสิบวินาทีและคำถามของนักคอมก็คือ
ครับผม
ใบพัดหมุนด้วยกำลังลม
พัดลมครับ
ไม่ใช่ครับกำลังลมครับใบพัดหมุนเองด้วยกำลังลม หมดเวลา
เป็นไงจียอน
นักก็
<laughs>
จียอนตอบได้ไหม
ไม่รู้
อ้าว มันจะเรียกนักคอมทำไมอ่ะ
เอ๊ะพอมาถึงผมไม่มีทองหยิบฝอยทองเลยเหรอครับ นมครกถังแตกของคนไทยได้นะครับ
ใบพัดหมุนด้วยกำลังลม
กังหัน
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 โอ้เพิ่งมาพูดตอนหลัง <laughs> โอ้ นักสู้ประจำรายการของเรายืนมาถึงตรงนี้ได้ต้องบอกเลยดวงล้วนๆ
เห็นไหมน้ายังยืนได้เลยจียอน กังหันใช่ไหม
เนื่องในโอกาสวันเด็กนักคอมมีอะไรอยากจะพูดถึงน้องๆเด็กๆเยาวชน
อ๋อเด็กวันนี้ผู้ใหญ่ในวันหน้าครับ
ครับ
ขอให้เรียนรู้เก่งๆอย่างโง่เหมือนน้าก็แล้วกันนะ คนมีความรู้รับรองสบายลูกไม่มีความรู้ต้องเป็นอย่างนี้
อ๋อ ถึงแม้อาจจะแบบความรู้ไม่ได้สูงแต่ว่าเป็นคนมีทักษะนะครับมีความสามารถอื่นๆก็มาทดแทนกันได้
ได้ครับ
นะครับแล้วก็เก่งเหมือนนักคอมได้
ได้ครับ
ปกติส่งนักคอมต้องต้องนับดีๆ
ต้องนับขอนับนะครับ
ขอนับนะเอาเท่าไหร่ดี
ครับผม สามครับหนึ่งหนึ่งสองสามเอาครบเอาครบ
นับ เอาครบด้วย
ครับผม
โอ้นี่เขากำชับผมอย่างดีเลย
ขอครบครับ
ขอครบนะ
ครับผม
ยิ้ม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 นิดนึงยิ้มนิดนึง
นี่ ฟันออกมาขนาดนี้ยังไม่พอเลยครับ
เอาละครับค่อยๆนับส่งนักคอมครับหนึ่ง สองสาม สาม ลงไปอย่างสงบแล้ว มาถึงน้องตูน ผู้พิชิตอาไทยลงไปได้ รับ สองหมื่น บาทอยู่ในกระเป๋าแล้ว นะครับถ้าตอบถูกมีโอกาสจะได้เงินกองกลางกลับไปด้วยนะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ
เหลือสิบวินาทีเท่านั้นนะไม่เหมือนยี่สิบวินาทีแล้วเพราะฉะนั้นต้องตอบให้เร็ว และคำถามของน้องตูนก็คือ ผีญี่ปุ่นตัวเขียวเหมือนกบมีกระดองเหมือนเต่า เร็วครับเร็วครับ เร็วครับเร็ว ไม่พูดอะไรออกมาเลย ถามคนนี้ดีกว่าอยู่ใกล้ๆญี่ปุ่นผีญี่ปุ่นตัวเขียวเหมือนกบมีกระดองเหมือนเต่า
ไม่รู้
ขอบคุณมาก มีใครรู้ไหมครับ
รู้กับปะ
ถูกต้องครับน้องเฟรมกับปะ ตอนนี้น้องตูน ผู้ส่งอาไทยลงไป
มันสั่นแล้วอ่ะ
ตอนเราเห็นอาไทยตกลงไปเรารู้สึกยังไง
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีและความรู้สึกดีตอนนี้ยังอยู่กับคุณไหม ไม่
จะร้อง
ความรู้สึกดีตอนนี้ยังอยู่กับคุณไหม ไม่
จะร้อง
ไม่ทันได้ร้องไปซะแล้ว ควิกราวยังไม่ถึงหนึ่งรอบเลยนะครับหายไปแล้วสองคนคิวต่อไปคือชาลีน่า คำถามจะเป็นอะไร เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าของตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ครับ
ไม่เอาไม่เอา อาช่วยด้วย
จียอนพร้อมที่จะตกลงไปไหมครับ
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ความรู้สึกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
กลัว กลัว
เห็นคนอื่นตกไปกลัวไหม
กลัว
และตอนนี้กลัวไหม
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ไฮลักรีโว ที อาร์ ดี สี ที โอ เอ Note and Clean สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ไวตามิลค์ดับเบิลช็อกโก ปลากระป๋องมงกุฎทะเล
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เราอยู่ในรอบพิเศษที่เรียกว่ารอบ Quick Round ครับและตอนนี้มาถึงน้องอีกหนึ่งท่าน
สวัสดีค่ะ ชื่อชลินาไบเล่ค่ะ อายุ สิบสี่ ปี ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนิมิตรใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวช่อง เจ็ด ค่ะ ข่าวผู้เยาว์แล้วก็แจ้งรายการด้วย
อ๋อข่าวผู้เยาว์และแจ้งรายการทางสถานีช่อง
ใช่
เจ็ด ของเราด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งท่านรอดมาถึงตรงนี้อยู่ในรอบควิกราวถ้าตอบถูก สองพัน บาทจะเพิ่มเข้าไปและคำถามของชาลีน่าก็คือ กีฬายอดฮิตในโรงเรียนเวทมนต์ฮอกวอตส์
อะไรอ่ะ
เร็วครับเร็วนึกอะไรได้พูดออกมา
อะไรกิสซิสอะอะไรอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ ไม่ได้นะครับไม่ตอบออกมาเลยนะครับ
ไม่รู้หนูไม่ดู
เบียร์รู้จักไหมไม่รู้จักโปเต้
ควิดดิชครับ
ควิดดิชครับ โอ้โหจียอนได้ดูไหมแฮร์รี่พอตเตอร์
ได้ดูค่ะ
แล้วรู้ไหม
แต่หนูไม่ได้จำเลย
แต่หนูไม่จำเลยโอ้โหเพราะฉะนั้นเอ่อชาลีน่ายืนดีๆครับยืนตรงกลางยืนตรงกลางอ่
ใช่
อย่าอย่าเพิ่งปล่อยนะคะ
า อะไรนะครับ ยังยังเรายังยังอยู่กับชาลีน่านานๆหน่อยนะครับปกติเราประกาศข่าวช่วงไหนบ้างนะ
เอ่อ
ข่าวผู้เยาว์
อย่านะคะ
อะไรนะ
อย่าพึ่งนะ
คุยกับพี่สิหนูไม่คุยกับพี่เขาจะส่งหนูลงไปเร็วนะเออข่าวผู้เยาว์นะครับ
ค่ะ
ช่วงกี่โมงอ่ะ
เอ่อประมาณตีห้าประมาณตีห้าค่ะ
อ่าเช้าเช้านะครับอ๋อแล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ตื่นเต้น
หนูกลัว
อ๋อกลัวไม่ตื่นเต้นแต่กลัว เราเห็นคนเขาตกไปเรากลัวไหม
กลัว
กลัวก็ยืนดีๆยืนนิ่งๆได้นะครับมองไปข้างหน้ามองไปที่กล้องของชาลีน่าเลยครับยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ <laughs> จียอนเหมือนอยากจะตกลงไปด้วย ร้องเหมือนตกเองเลยอ่ะ
โอ้เห็นแล้วก็มันไม่ไหวค่ะ
เอาละครับถัดไปอีกหนึ่งคนน้องเบียร์แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรุ่งรัศมีศรีอภัยค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ชั้นม หก โรงเรียนสุรานารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โอ้โหมาจากนครราชสีมาเลยนะครับ มาร่วมรายการกับเรารอบนี้ควิกราวนะสิบวินาทีบอกเลยนะไม่ได้ขู่นะฝั่งนี้หายหมดแล้วนะเหลือน้องเบียร์คนเดียวจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่สิบวินาทีตั้งสมาธิให้ดีและคำถามของน้องเบียร์ก็คือ สัตว์ป่าสงวนตัวขาวหัวดำอ้วนเหมือนหมูถูกต้องครับ
สมเสร็จ
ยังไม่ทันบอกเลยว่าจมูกยื่นเหมือนงวงช้างน้องเบียร์ตอบถูกนะครับสะสมเพิ่มเป็น แปดพัน บาท ควิกราวรอบแรกผ่านไป นะครับตอนนี้เหลือนักสู้อยู่สี่ท่านเท่านั้น กลับมาอีกครั้งที่น้องเฟรมครับ โอ้โหน้องเฟรมนี่คุณแม่มาเชียร์ด้วยนี่มองไปเห็นเลย นะครับ จะสะสมเพิ่มได้หรือไม่ สิบวินาทีและคำถามของเฟรมก็คือ นมถั่วเหลือง
น้ำเต้าหู้ครับ
ถูกต้องครับ ตอบถูกตอนนี้นะครับสะสมเพิ่มนะครับเป็น หนึ่งหมื่น บาทไปแล้ว กลับมาอีกครั้งที่จียอน หน้าตาดูพร้อมมาก
ไม่ค่ะ <laughs> ไม่พร้อมเลย
ถึงขั้นอยากเข้าห้องน้ำทีเดียวครับตอนนี้
<laughs>
พร้อมนะฮะ
อ้อ
ตั้งสติให้ดี
โอ้ค่ะ
หน้าตาดูมีสติมากตอนนี้ สิบวินาทีและคำถามของจียอนก็คือ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น เบทาโกร Samsung Galaxy Tab เอส สอง
กลับมาอีกครั้งที่จียอน หน้าตาดูพร้อมมาก
ไม่ค่ะ <laughs> ไม่พร้อมเลย
พร้อมนะฮะ
อ้อ
ตั้งสติให้ดี
โอ้ค่ะ
สิบวินาทีและคำถามของจียอนก็คือ ก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ซอสแดงเป็นส่วนผสม
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ซอสแดงเป็นส่วนผสม
สองหนึ่ง
หมดเวลา จียอนทำหน้างงมากเคยกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ซอสแดงเป็นส่วนผสมซอสแดงเหรอคะ
ซอส
เคยกินเย็นตาโฟไหม
ซอส นั่นคือไม่ใช่ซอสแดงนี่ นั่นคือซอสชมพู ถ้าถ้าเป็นซอสแดงจียอนจะตอบได้ยังไง ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวสีชมพู
แสดงว่าร้านที่จียอนไปกินเนี่ยเขาใส่น้อยมันเลยเป็นสีชมพู มันคือจริงๆคือสีแดง
ไม่ใช่เย็นตาโฟเป็นก๋วยเตี๋ยวสีชมพู
แสดงว่าถ้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ซอสสีชมพูเป็นส่วนผสมตอบได้ไหม
ตอบได้ ตอบได้เลยเพราะว่าหนูหนูชอบเรียกเย็นตาโฟว่าก๋วยเตี๋ยวสีชมพู
อ๋อ
ใช่
กลับไปเรียกใหม่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวสีแดง
ไม่เอาไม่เอา ช่วยด้วย
จียอนพร้อมที่จะตกลงไปไหมครับ
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ความรู้สึกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
กลัว
ชอบกินเย็นตาโฟที่ไหน
ก็มีก็กินค่ะ
มีก็กิน
อ๋อ
เห็นคนอื่นตกไปกลัวไหม
กลัว
แล้วตอนนี้กลัวไหม และตอนนี้เหลือนักสู้อยู่สามคนบนเวทีนี้รอบต่อไปเป็นของโปเต้ ต้องตอบให้ถูกนะครับเพื่อเพิ่มเงินกองกลางอีก สองพัน บาทและเราจะมีสิทธิ์ลุ้นสิบวินาทีคำถามของโปเต้ก็คือ จังหวัดในภาคตะวันออกแยกมาจากปราจีนบุรี แล้วครับ
สระแก้วครับ
ถูกต้องครับสระแก้วครับ วูดวิดไปแล้ว เพิ่มเงินกองกลางเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกลับมาที่เบียร์สิบวินาที และคำถามของเบียร์ก็คือ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ
สภากาชาดไทย
ถูกต้องครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วครับกลับมาที่เฟรม สิบวินาทีกับคำถามนี้ของคุณครับ วัดที่ออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ แล้วครับ หมดเวลาครับยืนยิ้มอย่างเดียวเลยเบียร์ตอบได้ไหมครับ
วัดร่องขุ่น
ถูกต้องครับวัดร่องขุ่นครับโอ้โห เฟรมใส่หน้าอย่างเดียวเลย
ไม่รอดครับ
หายไปแล้วอีกหนึ่งคนเหลือโปเต้กับน้องเบียร์ หนึ่งในสองคนนี้มีโอกาสได้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไป คำถามต่อไปของโปเต้ครับถ้าโปเต้ตอบไม่ได้เบียร์รับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทกลับบ้านทันทีนะครับเป็นของขวัญวันเด็กเลยมาลุ้นกันครับว่าโปเต้จะทำได้ไหม สิบวินาทีคำถามของโปเต้ก็คือ แกรนด์แคนยอนเมืองไทยจังหวัดอุบลราชธานี แล้วครับ แล้วครับ หมดเวลาครับ
อะไรวะ
ยืนยิ้มอย่างเดียวยังตอบไม่ได้อยู่ตอนนี้มาถามเบียร์ดีกว่า
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวดีใจเหมือนรู้คำตอบ สามพัน โบกจังหวัดอุบลราชธานี เคยได้ยินไหม
ไม่
ไม่เคยได้ยินด้วยอ้าวต้องกลับไปศึกษาให้ดีนะครับ Unseen Thailand เลยต้องบอกให้โปเต้ตอนนี้รู้สึกไง
รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
รู้สึกไม่ค่อยดีงั้นยิ้มไว้ยิ้มไว้เยอะๆยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆลงไปแล้วนะครับยิ้มจนลงไปเลยเอาละครับมาถึงน้องเบียร์
เสียวๆนิดๆ
รับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึงแม้จะเป็นเด็กพี่ก็มีทางเลือกให้น้องเบียร์อยากจะเดินลงไปธรรมดาธรรมดาหรืออยากจะตกตามคนอื่นเขาลงไปบ้าง
โอเค ตอบค่ะ
เลือกจะตกนะครับและพร้อมจะตกหรือยัง
เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ทำไมอะทำไมอะ
หนูเสียว อีกนิดนึง
ทำไมอะทำไมอะ
หนูเสียว
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไฮรักซ์รีโวปลากระป๋องมงกุฎทะเลวาสลีนอควาเรียส เนสกาแฟยามาฮ่า เอฟ บี แบตเตอรี่สี ที โอ เอ และแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่นะครับกับความสนุกแบบนี้ได้ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับทางช่อง เจ็ด สีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ปูไข่พงศิรีครับ ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับไปเลยครับ หนึ่งล้านบาท ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand